สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการปล้นของเสือโจรไทยนะครับ สมัยรัชกาลที่ ห้า อี พี นี้ก็ได้ไอเดียมาจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆเราในช่องนะครับ ว่าขอให้ทำเรื่องเกี่ยวกับโจรนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ ห้า โดยวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโจรที่ชื่อว่าจันเป็นหัวหน้าโจรผู้ร้ายที่ปล้นอยู่ในแถบปทุมธานีอยุธยาและก็สุพรรณบุรี โดยเจ้าพระยาศรีวิชัยชนินขณะนั้นท่านยังเป็นพระยาสุนทรบุรี สมุหเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรีในช่วงราวๆปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก โดยตอนนั้นเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านทรงสนพระทัยนะครับ เพราะว่าท่านไม่เคยได้รู้จักหัวหน้าโจรมาก่อนเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าถ้าสอบสวนทำคดีเสร็จแล้วอ่ะก็ขอให้เอาโจรที่ชื่อจันเนี่ยมาคุยกับท่านหน่อยนะครับ ท่านอยากจะถามนั่นถามนี่ พอเจอกันเนี่ยกรมพระยาดำรงท่านก็ตกใจเลยนะครับว่าเออดูโจรคนเนี้ยสุภาพเรียบร้อย เอ่อเหมือนคนปกติธรรมดาเลยเนี่ยก็เลยสงสัยว่าไม่ได้มีลักษณะที่น่าจะเป็นโจรเลยเลยถามไปนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับโจรก็ตอบมาว่าที่ท่านกรมพระยาดำรงไม่ทราบเนี่ยไม่แปลกใจนะครับคนอื่นๆก็ไม่รู้ว่าเป็นโจรก็คือรู้กันเฉพาะในพวกโจรเท่านั้นก็เข้าใจว่าก็จะต้องเหมือนกับทำตัวให้มันดูดีนะครับไม่ให้ใครเขาจับได้นั่นแหละว่าตัวเองเป็นโจรนะครับก็เลยต้องทำตัวให้เหมือนคนปกติทั่วไปกรมพระยาดำรงท่านก็ถามต่อว่าการปล้นเนี่ยจะต้องมีคนอยู่ใกล้ๆเป็นสายใช่ไหมทางโจรก็ตอบกลับมาว่าการปล้นเนี่ยต้องมีสายแน่นอนนะครับถ้าไม่มีสายเนี่ยปล้นไม่ได้ไม่มีสายปล้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโจรเนี่ยก็รักชีวิตตัวเองเนาะการปล้นแต่ละครั้งนี่ก็เป็นการเสี่ยงภัยเหมือนกันเพราะเราไม่รู้ว่าบ้านไหนมีอาวุธบ้านไหนมีคนเท่าไหร่ดังนั้นก็เป็นพวกสายเนี่ยแหละที่จะต้องมาบอกข้อมูลมาให้ข้อมูลกับโจรว่าบ้านนั้นมีคนเท่าไหร่มีอาวุธเยอะไหมมีกำลังที่จะต่อสู้เพียงไหนละแวกใกล้เคียงนั้นมีเพื่อนบ้านที่มีแนวโน้มจะมาช่วยไหมถ้าโดนปล้นนะครับโจรก็จะต้อง สืบจากพวกสายเนี่ยให้ได้ข้อมูลที่แน่ชัดถึงจะลงมือทำการปล้นท่านกรมพระยาดำรงท่านก็ถามต่อว่าคนประเภทไหนเนี่ยถึงจะยอมไปเป็นสายให้กับโจรนะครับโจรเขาก็บอกว่าก็จะมีอยู่สามประเภทนั่นแหละ ก็หนึ่งเลยนะครับเป็นคนรับใช้ที่อยู่ในบ้านเจ้าทรัพย์ที่ที่จะเป็นบ้านที่ถูกปล้นเองนะครับคืออยากได้เงินเองนะครับสองก็คือเพื่อนบ้านที่ไม่ถูกกันเออไม่ถูกกันแล้วก็ไปบอกให้โจรว่าเออมาปล้นเลยบ้านนี้มีนั่นมีนี่เก็บอยู่ตรงนั้นตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ กับชนิดที่สามก็คือเป็นญาตินะครับที่โกรธกับเจ้าของบ้านก็อาจจะขอเงินแล้วไม่ให้หรือมีเรื่องราวขัดแย้งกันก็จะเป็นสายให้โจรเพื่อไปปล้นบ้านนะครับเพราะว่าแค้นนั่นเองท่านกรมพระยาดำรงท่านก็ถามต่อนะครับว่าขึ้นไปบนเรือนเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าเจ้าบ้านเขาเก็บเงินทองไว้ที่ไหนโจรก็บอกว่าไม่รู้หรอกนะครับก็ ขึ้นไปก็ต้องพยายามหาตัวหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเจ้าของบ้านก่อนแล้วก็ทรมานทำทารุณกรรมต้องขู่นะครับขู่ว่าสมบัติเก็บไว้ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับถ้าไปปล้นแล้วหาตัวหัวหน้าครอบครัวไม่เจอเนี่ยก็อาจจะได้ทรัพย์สินมาน้อยนะครับเพราะว่าไม่รู้ที่เก็บเงินทองนะครับแต่ว่าถ้าหาหัวหน้าครอบครัวเจอเนี่ยก็จะได้ทรัพย์สินมามากท่านก็ถามต่อนะครับว่าคือไปอยู่ใกล้เจ้าทรัพย์ขนาดนั้นนะไม่กลัวเขาจำหน้าได้เหรอนะครับโจรก็ได้ตอบไปว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือโจรเนี่ยก็จะทำการพรางหน้านั่นแหละนะครับเหมือนทหารเนาะทาหน้าพรางหน้าไม่ให้คนเขาจำได้แต่ว่าหลังๆหลังๆเวลาเกิดการปล้นเนี่ยพวกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็จะเรียกลูกบ้านมาตรวจในเวลาอันรวดเร็วเลยซึ่งบางคนที่เป็นพวกกับโจรนะครับก็จะไปล้างหน้าไอ้ที่เอามาพรางหน้าไปล้างไม่ทันทำให้ถูกจับได้โจรก็เลยคิดวิธีใหม่โดยการให้พวกโจรที่ไม่ได้มีอาณาเขตอยู่บริเวณนั้นน่ะที่เจ้าทรัพย์ไม่รู้จักอะครับเป็นคนไปคุยเป็นคนขึ้นไปบนเรือนแทนส่วนโจรที่มี ที่อยู่อยู่ในละแวกนั้นนะครับก็จะเป็นคนที่ซุ่มอยู่ในที่มืดๆแทนไม่ได้ขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ข้อมูลในหนังสือชาติเสือไว้ลายนะครับเขียนโดยคุณพีรศักดิ์ชัยได้สุขก็ท่านได้ศึกษาเรื่องเสือเรื่องโจรในสยามในสมัยรัชกาลที่ห้าก็ได้บอกถึงวิธีการที่เสือโจรนะครับเข้าปล้นวัวปล้นควายทั้งในตอนกลางวันและตอนกลางคืนไว้ว่าถ้าปล้นในตอนกลางวันเนี่ยก็จะทำในตอนที่เจ้าทรัพย์หรือว่าคนเลี้ยงนะครับต้อนควายไปเลี้ยงนอกบ้านพอไปถึงที่แล้วก็จะยิงปืนให้คนเลี้ยงเนี่ยตกใจหนีพอได้ควายมาปุ๊บก็จะต้อนควายไปในทางที่คนเขานิยมต้อนฝูงควายเดินไปนะเพื่อไม่ให้มีใครมาตามรอยเท้าได้เพราะรอยเท้ามันปะปนกันเต็มไปหมดนะครับแล้วก็จะมีการวางขวากน้ำวางกับดักเนี่ยตามไว้ข้างหลังเผื่อว่ามีใครที่จะตามมาเอาวัวเอาควายคืนเมื่อถึงที่ที่หนึ่งแล้วก็แน่ใจว่าคงไม่มีใครตามทันนะครับโจรก็จะแบ่งควายแบ่งอะไรกันส่วนการปล้นในเวลากลางคืนเนี่ยก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยโจรก็อาจจะมีกลอุบายที่ทำให้เกิดการโกลาหลโดยการไปวางเพลิงตรงนั้นตรงนี้ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับการปล้นก็จะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นหรือไม่งั้นก็จะต้องปล้นในเวลาดึกพอถึงคอกปุ๊บก็จะยิงปืนเพื่อให้เจ้าของที่เฝ้าอยู่ที่คอกเนี่ยตกใจแล้วหลังจากนั้นโจรเนี่ยก็จะต้อนควายหนีไปอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเสือโจรในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับอยากให้ช่องของเราทำเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ